9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
สวัสดีครับ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อย่างเป็นทางการ ในวันนี้คุณครูจะมาแนะนำคุณครูประจำชั้นในแต่ละห้องเรียนกันครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/1 มีครูประจำชั้นทั้งหมด 2 ท่าน คนแรก คุณครูนริสาการจนะเสมา และคุณครูนรพีโชคเดโชชัยกุลครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/2 คุณครูประจำชั้น คุณครูเกษราพรบุญเลิศครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/3 มีครูประจำชั้นทั้งหมด 2 ท่าน คนแรก คุณครูยุคนปั้นอิน และครูสุจีพรอังกูลธนพัฒน์ครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/4 มีครูประจำชั้นทั้งหมด 2 ท่านครับ คนแรก ครูพันธิพาธัญลักษณ์เดโช และครูสหรัฐเบี้ยววงศ์ครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/5 คุณครูประจำชั้น คุณครูไพลินธัญลักษณ์เดโชครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/6 คุณครูประจำชั้น คุณครูกนกพรอยู่ยงครับ ทั้งหมดนี้ที่คุณครูได้แนะนำไปเป็นคุณครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน 6 ห้องเรียน และในช่วงปิดเทอมนี้จะมีการสอนเสริม โดยคุณครูแต่ละท่านจะส่งคลิปให้นักเรียนได้เรียนรู้ และฝึกฝนในช่วงปิดภาคเรียนนี้ครับ หากนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาทบทวนบทเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูนะคะชื่อคุณครูพึ่งนะคะ วันนี้เราเด็กๆนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์ง่ายๆ ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เราเห็นกันทุกวันนะคะ อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยเด็กๆ อย่าลืมอ่านตามคุณครูพึ่งนะคะอ่ะมาดูคำที่หนึ่งนะคะ ผออึ งอ ผึ่งไม้โท ผึ้ง อ่ะเด็กๆลองอ่านตามนะคะ ผอ อึ งอ ผึงไม้โท ผึ้งค่ะค่ะคำที่สองนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆลองดูซิ ว่าเป็นคำว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ เริ่มนะคะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ ไหนเด็กๆกล่าวตามครูพึ่งนะคะกอไอ ไก่ไม้เอกไก่ ค่ะ คำที่สามนะคะนักเรียนอ่านตามคุณครูพึ่งเลยนะคะชอ อางอช้างไม้โท ช้างอีกรอบนะคะชอ อางอช้างไม้โท ช้าง ค่ะคำต่อไปนะคะนักเรียนกล่าวตามคุณครูพึ่งนะคะมอแอ วอแมวอีกรอบนะคะมอแอวอแมวค่ะ ค่ะคำสุดท้ายของวันนี้นะคะเด็กๆนักเด็กๆกล่าวตามคุณครูพึ่งนะคะตอเอาเตาไม้เอกเต่าอีกรอบนะคะตอเอาเตาไม้เอกเต่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ5คำนะคะในวันนี้ก็คุณครูพึ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ